เรียกได้ว่าทำเอาแฟนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ต้องร้องกรี๊ดกันคอแตกกันเลยคุณผู้ชม สิ้นสุดการรอคอยนะคะ กับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดค่ะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ที่กำลังจะเตรียมปล่อยนะคะ ออกสู่สายตาพี่ๆแม่ๆได้รับชมกันนะคะ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกหก นี้นะคะ สามารถรับชมนะคะ พร้อมกันได้ทั่วประเทศแล้วค่ะแล้วบรรดาพี่ๆแม่ๆแฟนคลับนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ตามตั้งตาเตรียมตัวรอนะคะ ที่จะร่วมแชร์แล้วก็ร่วมส่งเป็นกำลังใจนะคะ ให้ยอดเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ ให้ทะยาน หนึ่งวัน สาม ล้านวิวกันเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามพรุ่งนี้ค่ะ รับชมพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปเชียร์น้องอิงน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ